สวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มีแนวทาง เลขน้องออแกนเพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ จะส่งมาให้ด่วนๆ แม่ตุ๋ยก็บ่เห็นทางไลน์ค่ะ เพิ่งเช็คเบิ่งไลน์ หมอรวยว่าส่งให้โดนคือบ่เห็นลงกันเลย ก็เลยว่าแม่ตุ๋ยบ่ได้เช็คไลน์ค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อ เพิ่งเห็นค่ะ สิฟ้าวลงให้ FC ก็สิบ่ได้เว้าโดนเนาะค่ะ ย้าน FC ซื้อบ่ทัน เพิ่นก็ส่งมาทางไลน์ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้นั่นเนาะค่ะ แม่ตุ๋ยก็บ่ได้เช็คไลน์ เพิ่นว่าส่งมาให้โดนแล้วคือบ่เห็นลงพะนะ แม่ตุ๋ยก็เพิ่งเห็นไลน์เนาะค่ะ ก็เพิ่งสิเอามาเว้านี่ล่ะค่ะ ก็สิได้เวลาส่ำใดก็สิเอาค่ะ ย้าน FC ซื้อบ่ทันเนาะค่ะ ค่ำแล้ว ย้าน FC เสียโอกาส เขาเจ้าส่งมาแล้ว ว่าแต่บ่เลยเวลาออกก็ลงให้คือเก่าเนาะค่ะ บ่เป็นการบ่ได้เสียน้ำใจ เขาเจ้าส่งมาให้เฮา เฮาก็ต้องลงให้เขาเจ้าค่ะ เลขน้องออแกนก็บ่หลายคู่เนาะค่ะ เพิ่นให้มาก็มีห้าหกคู่นี่ล่ะค่ะ ก็มี 953 95 53 93 ตัวกันก็ 65 58 63 เด้อค่ะ เลขน้องออแกนก็บ่หลายเนาะค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ แม่ตุ๋ยก็บ่ได้เช็คไลน์ค่ะ ก็เพิ่งเห็น ก็ซื้อทันอยู่ดอกนะค่ะ นี่ก็สิเว้าบ่ได้เวลาก็สิเอาฟ้าวลงให้ FC FC สิบ่ได้ซื้อสิเสียโอกาส เห็นคอมเมนต์ว่าอยู่ว่าอยากได้เลขน้องออแกน ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าได้แบบด่วนๆค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ซื้อทันคือเก่า เดี๋ยวแม่ตุ๋ยก็เว้าได้จัก 4-5 นาทีก็จะเอา บ่ถึงเวลาก็ได้ เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะค่ะ ไปฟ้าวลงให้ FC FC ก็สิบ่ได้ซื้อได้เห็นค่ะ แม่ตุ๋ยก็บ่ค่อยได้เช็คไลน์ ก็หลงๆลืมๆเนาะค่ะ เอา FC ท่านใด หรือผู้ใดโชคดีนำอาจารย์ใดท่านใดก็อยากสนับสนุน ว่าเพิ่นมีกำลังใจส่งเลขมาให้ทางช่องเฮาลงให้ก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ เบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ 065 090 3848 เด้อค่ะ ID ไลน์ก็สิลงให้อยู่ในคลิปเด้อค่ะ แม่ตุ๋ยก็สิเอาไปลงในคลิปให้ เป็นเบอร์โทร เป็น ID ไลน์ค่ะ เลขน้องออแกนก็บ่หลายคู่เนาะค่ะ เพิ่นให้มาก็ได้ ก็มี FC ขอคอมเมนต์มาอยู่ว่าอยากได้เลขน้องออแกนเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๋ยก็สิลงให้แล้วเด้อค่ะ เพิ่งหมอรวยเพิ่งส่งทางไลน์มาให้ค่ะ บ่ได้ลงเนิ่นๆ มันเป็นเลขโทรเนาะค่ะ เทิงเพิ่นยากนำพ่อเพิ่นบ่สำบาย ก็บ่ได้ตั้งกล้องสัมภาษณ์ มีแต่ส่งมาทางไลน์ว่าเว้าเอาไผเอามันค่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่โรงพยาบาลค่ะ ก็บ่ได้อยู่นั่น ก็บ่ค่อยได้มีเวลาปานใด ทางช่องเฮาก็เอาไปเว้าไผเว้ามัน แต่ว่าเพิ่นส่งทางไลน์มาให้ค่ะ เลขน้องออแกนก็ได้ แม่ตุ๋ยก็สิไปฟ้าวไปลงให้เลยค่ะ มันจะค่ำ โชว์อีกเทื่อหนึ่งค่ะ เลขเพิ่นก็บ่มีหลายตัวค่ะ มีส่ำนี้ค่ะ 953 95 53 93 65 58 63 ค่ะ เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทางช่องเฮาก็หลายท่านหลายอาจารย์ เลขกันเพื่อนบ้านตำลาวนี่ ที่เขาเจ้าให้ทางช่องเฮามาลงให้ ทางช่องเฮาก็มีน้ำใจ ไผส่งมาให้ก็ลงให้เขาเจ้านะคะ เพื่อการบ่เสียกำลังใจ ค่ำปานใดก็จะลงให้ค่ะ ว่าแต่บ่เลยเลขออก มื้อนี้ก็ลงได้คือเก่านะคะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแม่ตุ๋ยก็สิฟ้าวลงให้แล้ว เว้าได้บ่ถึงเวลาก็สิจบคลิปก็สิลงให้ ย้านมันค่ำ ก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าส่งมาด่วนๆ นะคะ ก็ต้องไล่ลงให้เขาเจ้า เอาลงด่วนๆ แบบเร่งๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ มันค่ำแล้วเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ก็สิลงให้เอฟซีคือเก่า เพื่อสิบ่ได้พลาดโอกาส เลขน้องออร์แกนมันก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ มีแค่ห้าหกคู่ มักก็คัดสรรเอา เข้ากับความฝันเจ้าของบ่ หรือว่าอาจารย์ท่านใดมีตัวใด จับมาใส่กันคัดเอาค่ะ หาเลือกเอา ฝันจั่งใดก็ความฝันเฮามาเบิ่งมันเข้ากับความฝันบ่ ไปจั่งซี้ล่ะ หรือว่ามักของอาจารย์ใดท่านใดก็มาเลือกคัดสรรใส่กันเอานะคะ มาคัดสรรใส่กันเอา อันเฮาบ่อยากซื้อหลายตัว มันจั่งบ่ได้ลงทุนหลายเนาะค่ะ มาคัดสรรใส่กันเอา เลขก็บ่หลายตัวของน้องออร์แกนค่ะ ก็บ่ถือว่าหลายตัว มีแค่หกคู่เนาะค่ะ เลขเพิ่นก็บ่ได้หลายตัวดอก เพิ่นให้มาค่ะ เลขน้อยๆ ตัวเนาะค่ะ เอา แม่ตุ๋ยก็สิสรุปเลขอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ มันจะค่ำแล้ว บ่เอาพอ 8 นาทีดอกค่ะ เลขน้องออร์แกนค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ หมดทั้งมวลก็มีแค่นี้ค่ะ ค่ะ เลขบ่หลายตัว เลขน้อยๆ ซื้อง่ายๆ เนาะค่ะ มักก็จัด บ่มักก็ผ่านๆ เนาะค่ะ มันเป็นแนวทางซื่อๆ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ สิออกตัวใดก็บ่มีผู้ใดฮู้ค่ะ ลงทุนไปตัวละ 5 บาท 10 บาทไปเนาะค่ะ พอเฮาได้ทุนแล้วเฮาจั่งซื้อเพิ่มขึ้น เฮาซื้อเป็น เฮาก็อันดับแรกเฮาก็ซื้อ 5 บาท 10 บาท พอเฮามีเงินทุนแล้วเฮาก็จั่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ การซื้อเลขบ่แม่นว่าสิทุ่มเอาทุ่มเอา แบบนั้นก็ ถ้ามันออกมาบ่ถืกมันก็หมดเงินหลายเนาะค่ะ เฮาก็ค่อยซื้อพอได้ทุนแล้วก็หยับขึ้นหยับขึ้นไปค่ะ เลขน้องออร์แกนก็มีบ่หลายตัวเนาะค่ะ ให้เฮงๆ ปังๆ โชคๆ หมานๆ กับเลขน้องออร์แกน เพิ่นให้ทางช่องเฮาก็ลงหลายสองสามงวดแล้วล่ะค่ะ เลขน้องออร์แกนก็ได้ ให้เฮงๆ ปังๆ ไปซื้อก็ให้ถืกเลขลาวของน้องออร์แกนค่ะ ให้ได้ทุนหลายๆ ให้มีเงินซื้อต่อไป โชคๆ หมานๆ กับเลขน้องออร์แกนนะคะ